สวัสดีครับนักเรียนนะครับ อันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เฉลยข้อสอบ o-net คณิตศาสตร์ปี หกสอง เหมือนเดิมนะครับ อ่า อี พี นี้ก็จะเป็นแบบรวมหลายๆเรื่องนะครับ ที่เก็บตกข้อที่เราไม่ได้ทำกันนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันครับว่าจำนวนในข้อใดมีค่าเท่ากับลบห้าทั้งหมดยกกำลังเศษสี่ส่วนห้าอ่ะก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมาเข้าใจในเรื่องของสมบัติเลขยกกำลังนิดนึงบางข้อนะ ก็ a ยกกำลัง m ส่วน n นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับรากที่ n ของ a ยกกำลัง m ยกตัวอย่างเช่น a ยกกำลังเศษสองส่วนสามมันก็จะมีค่าเท่ากับรากที่วิธีการดูว่ารากที่เท่าไหร่ให้นักเรียนดูที่ตัวส่วนนะ อันนี้รากที่สามรากที่สามของ a ยกกำลังสองนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้มาดูโจทย์ข้อนี้กัน เพราะฉะนั้นลบห้ายกกำลังสี่ส่วนห้าลบห้าทั้งหมดยกกำลังเศษสี่ส่วนห้าก็จะอยู่ในในเรื่องในรูปของรากที่ห้าของลบห้ายกกำลังสี่ถ้านักเรียนเข้าใจนะครับว่าจำนวนลบยกกำลังคู่เนี่ยในดูในเฉพาะในรูปนะครูสามารถมีเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้เป็นห้ายกกำลังสี่ได้เพราะว่าลบห้ายกกำลังสี่อ่ะหมายความว่าลบห้าคูณกับสี่ครั้งถูกไหมลบคูณลบได้บวกลบคูณลบได้บวกสุดท้ายแล้วคำตอบที่ได้เป็นบวกเหมือนเดิมนะคูณกันทั้งหมดสี่ครั้งมันก็จะมีค่าเท่ากับห้ายกกำลังสี่ด้วยนะเพราะฉะนั้นครูสามารถเปลี่ยนถ้าเป็นยกกำลังคู่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนบวกได้นะอ่ะคราวนี้ครูก็ไม่เปลี่ยนเป็นตัวนี้ซึ่งมีช้อยยังยังไม่มีช้อยนะครับถ้าเกิดครูเปลี่ยนกลับเป็นเลขยกกำลังก็จะกลายเป็นห้ายกกำลังสี่ส่วนห้าอืมอ่ะมันมีสมบัติเลขยกกำลังอีกข้อหนึ่งที่บอกว่า a ยกกำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เช่นห้ายกกำลังลบสามก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสามเป็นต้นนะครับก็เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวครูทำให้เป็นยกกำลังลบหนึ่งดีกว่าอ่ะอันนี้เข้าใจสูตรนะครูขออนุญาตลบนะเผอิญครูสังเกตช้อยข้อที่สี่อ่ะมันน่าจะใช่คำตอบแหละแล้วดูช้อยข้อที่สี่นิดหนึ่ง choice ข้อที่หนึ่งตัดทิ้งเหตุผลเพราะว่ามันเป็นเป็นค่าลบไม่มีทางเป็นไปได้ choice ข้อที่สองก็ตัดทิ้งเพราะคำตอบเป็นลบนะเพราะคำตอบของเราได้ได้เป็นบวก ส่วน choice ข้อที่สามมาที่ไม่ใช่เพราะว่า นักเรียนก็ดูดูจากบรรทัดเนี้ยมันคนละตัวกันมันเป็นห้ายกมันเป็น square root สี่ของห้ายกกำลังห้าแต่ของเราเป็น square root ห้าของห้ากำลังสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน มันก็จะเหลือแค่ข้อสี่กับข้อห้านะที่มันเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนิดนึง อ่าก่อนหน้าก่อนก่อนอันนี้ก่อนหน้านี้คุณบอกว่า a ยกกำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n นะเช่น ห้ายกกำลังลบหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนห้ากำลังหนึ่งหรือเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเอง อ่ะอันนี้หนึ่งหนึ่งส่วนห้านะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนห้าครูต้องเปลี่ยนครูก็ต้องเปลี่ยนรูปเป็นห้ายกกำลังลบหนึ่งโอเคไหม จากอันนี้นะก็จะได้ว่า ลบห้ายกกำลังสี่ส่วนห้า ขออนุญาตเขียนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะก็เป็นห้ายกกำลัง สี่ส่วนห้าอันนี้อ่าเท่ากันนะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนห้า ครูต้องการเปลี่ยนให้เหมือน choice นะ หรือเราเช็ค choice ก็ได้เอาเช็ค choice ดีกว่าอ่ะ ง่ายสุดคือการเช็ค choice เดี๋ยวเรามาเช็ค choice ข้อที่สี่กันนะครับข้อที่สี่เขาบอกว่า เศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังลบสี่ส่วนห้า อ่ะเศษหนึ่งส่วนห้าตัวเนี้ยเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นอยู่ในรูปของห้ายกกำลังลบหนึ่งถูกไหม นี่คือในวงเล็บนะ ยกกำลังลบสี่ส่วนห้า เลขกำลังซ้อนกันจับเลขชี้กำลังคูณกันนะลบคูณลบได้บวกก็เลยตอบห้ายกกำลัง สี่ส่วนห้าซึ่งตรงกับของเราเป๊ะเลยเห็นไหม คำตอบข้อนี้คือข้อสี่ ส่วนข้อที่ห้าที่ไม่ใช่เพราะว่าอ่ะนักเรียนดูเศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังห้าส่วนสี่ เดี๋ยวครูเปลี่ยนหนึ่งส่วนห้าเป็นห้ายกกำลังลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังห้าส่วนสี่ เลขเลขยกกำลังซ้อนกันก็จับคูณกันก็กลายเป็น ลบห้าส่วนสี่ซึ่งมันไม่ใช่ถูกไหม ไม่ตรงกับของเรา คำตอบข้อนี้คือข้อข้อที่สี่ ข้อต่อมานะครับ ก็ในเรื่องของจำนวนจริงนะ เรื่อง square root พวกนี้นักเรียนต้องฝึกทำให้คล่อง เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะเลขชี้กำลังติดลบสามยกกำลังลบหนึ่งตัวเนี้ย เขียนโจทย์แป๊บนึงนะครับ อ่ะโจทย์มาประมาณนี้ เดี๋ยวครูตัวไหนที่ที่เป็นยกกำลังลบหนึ่งเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะอันนี้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามอันนี้ลบสามส่วนด้วย root สามลบกับ เอ่อ square root หนึ่งส่วนสาม ข้างบนหาคอรนอนะคอรนอคอรนอคือคือสามเพราะฉะนั้นที่เปลี่ยนเป็นเก้าส่วนสาม อันนี้ root สามอันนี้แยกเป็น root หนึ่งส่วน root สาม เดี๋ยวครูจะ conjugate นะอ่ะ ขออนุญาตเริ่มที่บรรทัดนี้เลยนะ ข้างบนลบกันเหลือลบแปดส่วนสามนะส่วนเท่ากันปุ๊บเราก็จับลบกันได้ละลบแปดส่วนสามข้างล่าง เนื่องจาก root หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนะ เดี๋ยวครูจะ conjugate เข้าไปทีเดียวนะเอา root สาม conjugate ทั้งเศษและส่วน ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบแปดส่วนสาม อันนี้เป็นรูทสาม ลบรูทสาม รูทสามคูณหนึ่งได้รูทสามนะส่วนข้างล่างข้างล่างได้สามเดี๋ยวครูจะหาคอรนอโดยการเอาสามคูณทั้งเศษและส่วน เอาสามคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน เพื่อให้มันลบกันได้ เดี๋ยวลบฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเขียน ลบฝั่งซ้ายไปนิดนึง อ่ะเพราะฉะนั้น ข้างบนได้เหมือนเดิมนะครับคือลบแปดส่วนสาม ส่วนข้างล่าง จะกลายเป็นสามรูทสามส่วนสามลบกับ ขออนุญาตเขียนหนึ่งแล้วกันจะคิดง่ายๆหนึ่งรูทสามส่วนสาม เพราะฉะนั้นลบกันได้อะไร ลบกันได้ส่วนเท่ากันแล้วนี่เอาเศษลบกันสามลบหนึ่งเหลือสองเหลือเป็นสองรูทสามส่วนสาม อันนี้เศษส่วนซ้อนนะครับเราก็ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนนะครับ เศษส่วนซ้อนอ่ะ อธิบายความหมายนิดหนึ่งเศษส่วนซ้อนหมายความว่า ก้อนนี้มันหารก้อนนี้อยู่อ่ะจะได้เข้าใจง่ายๆบางคนนี่ไม่เข้าใจเรื่องเศษส่วนซ้อนเลย ตอนนี้ลบแปดส่วนสามมันหาร สองรูทสามส่วนสามอยู่เดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกับกับเศษเป็นส่วนนะครับ อ่ะเปลี่ยนเป็นคูณอันนี้ สองส่วนรูทสาม สามตัดสามทิ้ง สองตัดสี่นะคำตอบข้างบน ข้างบนได้ลบสี่ข้างล่างเหลือรูทสาม ซึ่งไม่มีช้อยนะ ก็ต้อง conjugate นิดนึงอ่ะ con ด้วยรูทสามทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้นคำตอบข้างบน ลบสี่รูทสามข้างล่างได้สามคือคำตอบครับข้อนี้ ตอบ choice ข้อข้อสอง ข้อต่อมาครับกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริงนะ f โจทย์ถามว่า f(x) เท่ากับ x บวก a กำลังสองลบ a เมื่อ x จำนวนจริงอ่ะถาม f ลบสองเท่ากับลบ f สี่แล้ว a มีค่าเท่าใด ก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับเรื่องนี้โจทย์กำหนดว่า f ลบสองเท่ากับ f ลบ f สี่อ่ะครูก็เริ่มที่ f ลบสอง f ลบสองมีค่าเท่ากับ f สี่ ก็อะไรที่เป็น f เอ่อขอโทษอะไรที่เป็น x นะครูจะแทนด้วยลบสองลงไป ในฟังก์ชันก็กลายเป็น ลบสองบวก a กำลังสองลบ a อ่ะต่อมา f สี่ก็อะไรที่เป็นสี่ ครูจะแทนลงไปใน x นะครับก็จะกลายเป็น สี่บวก a กำลังสอง ลบ a เดี๋ยวลบ a ลบ a ตัดทิ้ง อันนี้กำลังสองสมบูรณ์ก็เป็นหน้ากำลังสองได้สี่นะครับลบสองยกกำลังสองได้สี่นะ บวกสองหน้าหลังได้ลบ สี่ a บวกหลังกำลังสองได้ a กำลังสอง เท่ากับหน้ากำลังสองได้สิบหก บวกสองหน้าหลังได้ แปด เอ บวกหลังกำลังสอง อ่ะ ตัดทิ้ง จับตัวแปรอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ แปด เอ บวก สี่ เอ จับตัวเลขอยู่ฝั่งเดียวกัน ย้ายมากันเป็นลบ แปด เอ บวก สี่ เอ ได้ สิบสอง เอ อันนี้ได้ลบ สิบสอง เพราะฉะนั้น a เดียวตอบ ลบหนึ่ง ครูว่ามีหลายคนกำลังสงสัยว่า เอ่อ ไอ้ก้อนฝั่งขวายกกำลังสองทำไมถึงได้ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูสลับที่นิดนึงนะ เอา a อยู่ด้านหน้า แล้วก็เอาสอง เอาลบสองอยู่ด้านหลัง กลาย กลายเป็นตัวนี้นะ อ่ะ ยกกำลังสองนะ ก็เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ซึ่งเท่ากับตัวนี้เป๊ะเลย โอเคปะ แต่คุณใช้คนละสูตรกันเฉยๆ อ่ะ คำตอบข้อนี้ a มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง มาดูข้อต่อมานะครับ ข้อ สามสิบเอ็ด ก็เรื่อง square root อีกแล้ว root สี่สิบแปด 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 แยกตัวประกอบได้ไหม สี่สิบแปด หก แปด สี่สิบแปด สาม สอง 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 อ่ะ เท่านี้ หก แปด สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นครูก็จะดึง อ่ะ ครูทำช้าๆให้ดูก็ได้ อุมันช้าไปนักเรียนนะ สี่สิบแปด อ่ะ รูทสี่สิบแปด เกิดจาก สอง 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 แล้วก็ สาม นะ ลาก เนื่องจากเป็นรูท square root สอง ก็ซ้ำสองตัวดึงมาได้หนึ่งตัวนะครับ ติดอยู่ในรูทคือตัวเดียวคือ สาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ สี่รูทสาม อ่ะ ลบกับรูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ อ่า รูท รูท รากที่สามของสิบหก กรณที่สามของสิบหก สิบหก แยกตัวประกอบเป็น สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก อันนี้เป็นกรณที่สามก็ดึงสามตัว ออกมาได้หนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ อ่า อันนี้มีสามอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้คุณจะเปลี่ยนเป็น ใช้สีน้ำเงินดีกว่า เปลี่ยนเป็นสอง กรณที่สามของสอง ลบกับสอง อ่ะ มาดูตัว กรณที่สามของห้าสิบสี่บ้าง ห้าสิบสี่ เกิดจากเก้าคูณหก เพราะฉะนั้นเก้า ก็เป็นสาม สาม หก เป็นสาม สอง อ่ะ เพราะฉะนั้นสามตัวดึงออกได้หนึ่งตัว เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะ ตัวนี้ อืม ก็เป็นเท่าไหร่ สาม กลที่สามของสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม เดี๋ยวครูขออนุญาตลบทิ้งให้หมดเลยนะ อันนี้อ่ะลบทิ้งจะไม่งง อืม คราวนี้มาคิดเลขต่อนะครับครูขอดูก้อนหลังนิดนึงนักเรียนดูก้อนหลัง มันคูณกันได้อะไร สามคูณสองได้หก กรณีที่สามของสองลบกับสองคูณสามได้หก กรณีที่สามของสองอุ้ยเหมือนกันเลย ถ้าเหมือนกันลบกันได้ได้ศูนย์โอเคปะศูนย์ยกกำลังสามก็ได้ศูนย์เหมือนเดิม คราวนี้มาดูด้านหน้า ด้านหลังนี้ไม่พิจารณาแล้วนะได้ศูนย์นะมาดูด้านหน้าบ้างเดี๋ยวด้านหน้าครู conjugate เข้าไป เอ่อตัดทอนก่อน เอาแม่สองตัด สอง สอง สี่ สอง สาม หก ตัวหน้าข้างบนเหลือสามข้างล่างเหลือสอง root สาม ลบกับ root สามทั้งหมดยกกำลังสอง เอ่อเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยครูลบทิ้งนะเพราะว่ามันกำจัดเราได้ศูนย์หมดเลยเมื่อกี้เราคำนวณเรียบร้อยแล้วได้ศูนย์ อ่ะอันนี้ได้ศูนย์นะไม่ยุ่งกับมันนะ ก้อนนี้ทั้งก้อนได้ศูนย์ คราวนี้เหลือแค่ด้านหน้าอย่างเดียว อ่ะ มันจะได้มีพื้นที่เขียนเยอะๆเดี๋ยวครู conjugate เข้าไปนะครับเอา root สาม conjugate ทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ส่วนไม่ติด root จะได้คำนวณง่ายๆอ่ะข้างบน สามคูณ root สามได้สาม root สามข้างล่าง ได้อะไรได้สอง root สามคูณ root สามได้สาม อืม แล้วก็ตัดทอนให้เรียบร้อยสามตัดสามตอนนี้สิ่งที่เหลือคือข้างบนเหลือ root สามข้างล่างเหลือสองลบกับ root สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง หลักการบวกลบเศษส่วนส่วนต้องเท่ากันอันนี้ส่วนไม่เท่ากันหาคอรนอ เดี๋ยวอันนี้เอาสองคูณทั้งเศษและส่วน สิ่งที่ได้คือ สอง root สามส่วนด้วยสอง ตอนนี้ส่วนเท่ากันหรือยังเท่ากันแล้ว นะ ข้างหน้าเป็นหนึ่งข้างหลังเป็นสอง หนึ่งลบสองเหลือลบหนึ่งนะครับ เหลือตัวนี้ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบยกกำลังคู่ได้บวกนะ root สามยกกำลังสองได้สาม สองกำลังสองได้สี่คำตอบข้อนี้คือสามส่วนสี่เนื่องจากข้อนี้เป็นข้อสอบเอ่อข้อสอบ แบบเติมคำนะครับเติมคำจะไม่มีคำตอบเป็นเศษส่วนนักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นทศนิยมนะเศษสามส่วนสี่ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเอง ข้อสุดท้ายครับของคลิปนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องของฟังก์ชันเหมือนเดิมถ้า A คือเซตของ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึง สิบสี่ และ R ความสัมพันธ์ R คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A y เป็นสมาชิกของ A และสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ถามว่า R มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวก่อนอื่นก็นี่เลยโดเมน <coughs> โดเมนเป็นสมาชิกของเซต A นะ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆจนถึง สิบสี่ range ค่า y ก็เป็นสมาชิกของเซต A เหมือนกัน ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆจนถึง สิบสี่ นะครับ อันนี้ x y ครูเป็นสมาชิกของ A หมดเลยนะเงื่อนไขคือ y มีค่าเท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนสอง เดี๋ยวครูจะมาแทนค่า x ทีละตัวแล้วดูว่ามี y อยู่ในนั้นไหมนะ ก็ดูที่โดเมนกับ range นะ x x ตัวแรกแทน x ด้วยห้า แทน x ด้วยห้าลงไปในฟังก์ชันครับห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ส่วนสองได้สอง y ใน y ครูมีสองไหมในเนี้ย มีสองไหมไม่มี เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ อันนี้ไม่เอา แทน x ด้วยหก นักเรียนแทนไปแป๊บเดียวเองสิบสี่ตัวแป๊บเดียวก็จบละ นักเรียนแทนมาแทนหกแทนเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ แทน x ด้วยหก หกลบหนึ่งเหลือห้า ห้าส่วนสอง อันนี้ไม่เป็นจำนวนเต็มด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่ใช่ แทน x ด้วยเจ็ด เจ็ดลบหนึ่งเหลือหก หกส่วนสองได้สาม สามก็ยังไม่มีใน y อยู่ดี เอ่อ แทน x ด้วยแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด กลายเป็นเจ็ดส่วนสอง เอ่อ สังเกตว่าถ้าเกิดครูแทน x ด้วยเลขคู่อ่ะ มันจะเป็นเศษส่วนถูกไหม เพราะฉะนั้นเลขคู่ครูจะไม่พิจารณาเลย เพราะว่าแทนแล้วก็ได้เศษส่วนอยู่ดี ซึ่งไม่มีใน y แน่นอนนะ ต่อมาแทน x ด้วยเก้า เก้าลบหนึ่งเหลือแปด แปดส่วนสองได้สี่ สี่ก็ยังไม่มีใน y ก็ไม่เอา แทน x ด้วยสิบเอ็ด สิบไม่แทนเพราะเลขคู่ แทนด้วยสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสิบ สิบส่วนสองได้ห้า ใน y มีห้าไหม มีนี่ไง ใน y มีห้า แสดงว่าคู่อันดับอันนี้ใช้ได้ สุดท้ายแทน x ด้วยสิบสาม สิบสามลบหนึ่งเหลือสิบสอง สิบสองส่วนสองได้หก ใน y มีหกไหม มี นี่ไง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ครูที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ก็จะมีดังนี้ ต้องแทน x ด้วยสิบเอ็ด ถึงจะได้ y มีค่าเป็นห้า แล้วก็แทน x ด้วย สิบสาม ถึงจะจะมีค่า y เป็นหก ก็จะมีแค่สองคู่อันดับ โจทย์ถามว่าแล้ว R มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว คำตอบคือสองตัวครับ อ่ะ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ